สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับ Admin Ploy อีกแล้วนะคะ วันนี้พลอยจะมารีวิวหนังสือเรียนภาษาอังกฤษที่เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยใช้กัน นั่นก็คือ New World Student Book 6 ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ เล่มนี้เน้นการเรียนรู้ภาษาอังกฤษพื้นฐานที่จำเป็น และมีเนื้อหาที่อัปเดตมากๆเลยค่ะ พลอยเลือกเล่มนี้มารีวิวเพราะเห็นว่ามันเป็นพื้นฐานสำคัญในการต่อยอดภาษาอังกฤษของเราค่ะ ฉากห้องเรียนภาษาอังกฤษ มัธยมศึกษาปีที่ 6 นักเรียนกำลังเบื่อหน่ายกับการท่องศัพท์ Admin Ploy ในบทบาทนักเรียน นั่งหลับคอพับ ครู พลอย พลอยคะ ตื่นค่ะ ครูให้ท่องศัพท์ถึงคำว่า natural resources แล้วนะคะ แปลว่าอะไรคะ พลอยสะดุ้งตื่น ทรัพยากรธรรมชาติค่ะ เพื่อนกระซิบกระซาบ แหมเก่งจังเลยนะคะ ตอบได้ด้วย พลอยถอนหายใจ เฮ้อ ท่องศัพท์อีกแล้วเหรอเนี่ย เมื่อไหร่จะได้ใช้จริงสักทีคะ ครู หนูอยากพูดภาษาอังกฤษกับฝรั่งได้คล่องๆ ครูยิ้ม ใจเย็นใจเย็นค่ะ การเรียนรู้ภาษาต้องเริ่มจากพื้นฐานก่อนนะคะ ในหนังสือ New World Student Book 6 เล่มนี้ มีบทเรียนเกี่ยวกับการใช้ภาษาในชีวิตประจำวันเยอะแยะเลยนะคะ ลองเปิดไปดูบท Natural Resources and Energy สิคะ มีคำศัพท์และบทสนทนาที่น่าสนใจเยอะเลย พลอย เปิดหนังสือ จริงด้วยค่ะ มีบทสนทนาเกี่ยวกับการประหยัดพลังงานด้วย แล้วก็มีคำศัพท์ใหม่ๆ ที่หนูไม่เคยเห็นมาก่อนเพียบเลยค่ะ ครูเห็นไหมคะ ถ้าเราตั้งใจเรียนรู้จากหนังสือเล่มนี้ เราก็จะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงได้แน่นอนค่ะ พลอยยิ้ม เข้าใจแล้วค่ะครู หนูจะตั้งใจเรียนค่ะ จากละครสั้นเมื่อกี้ จะเห็นได้ว่าถึงแม้หนังสือเรียนอาจจะดูน่าเบื่อ แต่จริงๆ แล้วมันมีเนื้อหาที่เป็นประโยชน์มากๆ เลยนะคะ New World Student Book 6 เล่มนี้ ก็เป็นอีกเล่มหนึ่งที่ช่วยปูพื้นฐานภาษาอังกฤษที่ดีให้กับเราได้ เนื้อหาในเล่มครอบคลุมหลายหัวข้อ ตั้งแต่เรื่องทั่วไป เช่น การเปลี่ยนแปลงของโลก การตัดสินใจ ไปจนถึงเรื่องเฉพาะทาง อย่างทรัพยากรธรรมชาติและพลังงาน แต่ละบทเรียนก็จะมีคำศัพท์ บทสนทนาและไวยากรณ์ที่จำเป็น ซึ่งอธิบายไว้อย่างละเอียดและเข้าใจง่ายมากๆ ค่ะ สิ่งที่พลอยชอบในหนังสือเล่มนี้ก็คือ เนื้อหาที่ทันสมัยและเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราจริงๆ ค่ะ ทำให้เราสามารถนำไปใช้ได้จริง ไม่ใช่แค่ท่องจำเพื่อสอบอย่างเดียว แล้วก็ชอบที่มี vocabulary list ในท้ายเล่มด้วย ทำให้เราทบทวนคำศัพท์ได้ง่ายขึ้น ส่วนที่ไม่ค่อยชอบ อาจจะเป็นเพราะมันเป็นหนังสือเรียนก็เลยอาจจะไม่ได้สนุกตื่นเต้นเหมือนอ่านนิยายนะคะ แต่มันก็เป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆ จริงๆ ค่ะ หนังสือเล่มนี้เหมาะสำหรับนักเรียนม. 6 ที่ต้องการทบทวนและเสริมสร้างความรู้ภาษาอังกฤษให้แข็งแกร่ง หรือคนที่ต้องการปูพื้นฐานภาษาอังกฤษใหม่ ทั้งหมดก็สามารถใช้ได้เหมือนกันค่ะ เพราะเนื้อหาค่อนข้างละเอียดและครอบคลุม สรุปแล้ว New World Student Book 6 เล่มนี้ เป็นหนังสือเรียนภาษาอังกฤษที่ดีมากดีมากเล่มหนึ่งเลยค่ะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นหนังสือที่อ่านสนุกที่สุด แต่เนื้อหาและแบบฝึกหัดต่างๆ ก็ช่วยให้เราพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษได้อย่างมีประสิทธิภาพแน่นอนค่ะ พลอยแนะนำเลยค่ะ ถ้าใครสนใจอยากลองอ่านหนังสือเล่มนี้ สามารถกดลิงก์ที่พลอยแปะไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของพลอยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดรีวิวหนังสือดีๆ แบบนี้อีก ว่างๆก็เข้ามาคุยกันในคอมเมนต์ได้นะคะทุกคน บายบายค่ะ